อ่ะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากเกมเมื่อวานนะครับที่เราเอาชนะ Nottingham Forest ไปได้ สามศูนย์ นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนเกมนะครับก็จริงๆเราเริ่มใช้เพลงนี้มาตั้งแต่ สองสามปีแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ยินหลายรอบแต่ว่าเพิ่งจะมาฉุกคิดเมื่อวานว่าเออแฟนบอลหลายคนเขาอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ <coughs> มันมีเพลงเพลงนึงที่เราเอ่อร้องก่อนเริ่มเกมทุกครั้งมาเป็นเวลาประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับก็เป็นเพลง The Angel นะครับศิลปินก็คือ Louis Dunford นะครับเป็นคนลอนดอนนะครับก็ตัวศิลปินเนี่ยเขาเขียนเขาเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลแต่ว่าเจตนาเขาไม่ได้เขียนถึงอาร์เซนอลโดยตรงนะเขาเขียนถึง ชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านเกิดเขาที่ลอนดอนนะครับแต่ว่าแฟนบอลแล้วก็สโมสร ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเพลงนี้พอฟังแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันตรงกับจิตวิญญาณของสโมสรเขาก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าจะเอามาเป็นเพลงร้องก่อนเริ่มเกมตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเขียนเพลงสักประมาณ ได้สามเดือนนะครับเขียนเพลงได้สามเดือนอาร์เซนอลส่งเชิญไปที่สนามเลยให้ไปดูบอลกับครอบครัวที่สนามนะครับแล้วก็ ได้สักระยะหนึ่งเพลงเริ่มเป็นที่นิยมในหมู่แฟนบอลอาร์เซนอลแชร์กันบนออนไลน์แล้วสุดท้ายก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะใช้เพลงนี้ ร้องก่อนเริ่มเกมนะครับอันนั้นเป็นที่มาของเพลง The Angel ลองไปหาฟังดูได้นะครับ The Angel วงเล็บ North London Forever จากศิลปิน Louis Dunford นะครับ